มีใครที่มีอาการง่วงเหงาหาวนอนในเวลากลางวันบ้างไหมครับ การง่วงเหงาหาวนอนในเวลากลางวันนั้น อาจจะไม่ใช่ภาวะปกติก็ได้นะครับ ภาวะการนอนไม่หลับในเวลากลางคืนหรือ insomnia ทำให้สมองเราไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ อ่อนล้าและมีอาการง่วงเหงาหาวนอนในเวลากลางวันได้ ภาวะโลหิตจางหรือ anemia โลหิตจางนั้นจะทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้น้อยลง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้กลางวันรู้สึกไม่สดชื่น โรคลมหลับหรือนาโคเลปซีเป็นโรคที่อาจจะเจอได้ไม่บ่อย แต่เราเจอได้อยู่เรื่อยๆ อันนี้แนะนำต้องเข้าพบแพทย์เพื่อหาภาวะนาโคเลปซี ภาวะเบาหวานอาจจะทำให้มีระดับน้ำตาลในเลือดที่ค่อนข้างสูง จะทำให้สมองไม่สดชื่นไม่ปลอดโปร่ง เพราะฉะนั้นหากใครมีอาการง่วงหรือหลับมากในเวลากลางวัน แนะนำต้องเข้าพบแพทย์ เพราะอาจจะมีอาการเหล่านี้หรือโรคเหล่านี้ซ่อนอยู่ก็เป็นได้ครับ